เมื่อวานแตก3ตัวครับผม แนวทางฮานอยครับผมประจำวันที่ 6 มกราคม 2568
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ช่องอาจารย์เย่ก็เป็นช่องที่แจกแนวทางฟรีนะครับผมให้แนวทางฟรีครับผมไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วนะครับผมอาจารย์เย่ก็รบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมผู้รับชมใหม่ก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผมเพื่อเป็นการสนับสนุนให้ช่องอาจารย์เย่พัฒนาและเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผมอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลัง ครับแนวทางฮานอยครับผมน้อยรวมเฉพาะกิจครับผม 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 6 มกราคม 2568 ครับ สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 2 ครับผม เด่น 2 รองเป็น 1 นะครับ เด่น 2 รอง 1 ครับผม เด่น 3 ตัว เด่น 3 ตัววันนี้ 026 ครับผม ส่วนรอง 3 ตัววันนี้นะครับผม 017 ครับ ต่อไปก็จะเป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผมเราก็จะเอา 026 ครับผม 3 ตัวเด่นกับ 017 ครับผม 3 ตัวรองนะครับ มาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น2ครับผมเด่น2เด่น3ตัว0 2 6นะครับผมก็จะตัด2ตัวเด่นได้20ครับผม เด่น2รอง1นะครับเด่นรองรวมกัน2 1ครับผม แล้วก็สุดท้ายเลย2 6ครับผม รอง1ครับรอง1รอง3ตัว0 1 7นะครับผมก็จะตัด2ตัวรองได้10ครับผม10แล้วก็17นะครับ10กับ17ครับผม ตัวกันครับผมก็จะมีตัวกันจากชุด ระวังเลขเบิ้ลครับ00 11แล้วก็66ครับผม ตัวเน้นวันนี้ครับผม ตัวเน้นวันนี้26นะครับผมตัวเน้นวันนี้26กับ17ครับตัวเน้นวันนี้26กับ17นะครับผมสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่น2รอง1ครับสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่น2รอง1ก็นำไปใช้ได้เลยครับผมแล้วก็อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ